สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยเป็นกันบ้าง กับขุนพลตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใน patch รอบเมื่อกี้ก็มีหลายคนเนี่ยสุ่มแล้วก็ได้ไปใช้ละ รู้สึกจะถูกอกถูกใจกันมาก เห็นมีคนทำสิบดาว แล้วก็ยังมี skill จิตใส่วิญญาณอะไรครบถ้วนหมดแล้ว แต่หลายคนก็ได้แต่นั่งมองตาปิบๆ ฉันจะมีโอกาสบ้างไหมนะ กับขุนพลที่เป็นขุนพลพวกเหย้า เพราะถ้าดูจาก pattern ที่มันมาเนี่ย หลังจากนี้มันจะมาในลักษณะนี้หมดเลย สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะ ถ้าคุณไม่ได้มีแบบเงินถุงเงินถัง หรือมีทุนทรัพย์ในการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไป เพื่อทำการล่าม้วนขุนพลพวกนี้มาใช้งาน อย่างแรกที่คุณจะต้องเตรียม ก็คือคุณจะต้องเตรียมตำลึง เพื่ออะไร เพื่อเอาไว้มาสุ่มหาม้วนขุนพลที่เป็นม้วนขุนพลเหย้า มันจะมาในลักษณะนี้แหละ และตัวต่อๆไปก็จะมาแบบเนี้ย ให้เราสุ่มในตู้ที่ใช้ทองเท่านั้น หากว่าคุณสุ่มแล้ว ปรากฏว่าดวงไม่ดีมันไม่ได้ เขาก็จะมีแบบเฉพาะก็คือแบบการันตีให้พวกคุณอยู่ เนี่ยอย่างกิจกรรมรอบนี้มันก็จะมีว่าหากคุณสุ่มครบสิบครั้ง คุณจะได้แต้มคะแนนขุนพลหายาก ตัวนี้เขาจะเรียกว่าการการันตี คุณได้เท่าไหร่ สุ่มสิบครั้งได้หนึ่งใบ คุณก็เอามาที่แลกของรางวัล เห็นมีหลายคนเนี่ยต้องถึงขนาดใช้แบบการการันตีเลยนะ เพื่อให้ได้ขุนพลตัวเนี้ยมาใช้ เห็นไหมห้าใบ แปลว่าคุณต้องสุ่มทั้งหมดห้าสิบครั้ง ถึงจะได้หนึ่งม้วน นี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องเตรียมก็คือคุณจะต้องเตรียมตำลึง แล้วตำลึงหาได้จากไหนบ้าง ถ้าเกมเนี้ยแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะ หาได้จากการล็อกอินต่อเนื่องสะสม มันจะอยู่นี่แหละ เก้าร้อย ทองใช่ไหม คุณนับไปเลยคุณต้องใช้เวลากี่เดือนในการที่จะได้ เก้าร้อย ทอง อีกหนึ่งช่องทางก็คือการส่งขุนพลไปกับรถม้า อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ทองเช่นกัน อย่างผมเนี่ย ผมส่งวันละสี่คันนะ ไม่ได้ส่งวันละสามคัน ถ้าสามคันเนี่ยมันจะเป็นแบบส่งฟรี อันนี้ก็มีโอกาสได้ทองเหมือนกัน อย่างที่สองที่คุณจะต้องเตรียมก็คือ บัตรสุ่มอาวุธขุนพล เมื่อกี้เราจะได้ม้วนนะ ทอง ถ้าเราสะสมได้เราจะได้ม้วน การ์ดสุ่มเนี่ยใบสุ่มอาวุธ ถ้าเราสะสมได้ เราจะได้อาวุธมาใช้ สองอย่างแล้วนะที่คุณจะต้องเตรียมหนึ่งตำลึง สอง ใบ สุ่มอาวุธขุนพลผมคิดว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะหาได้ง่ายๆอยู่แล้วเพราะมันได้จากบอส world การไปตีบอสโลกนั่นเอง มันก็จะได้วันละใบสองใบขึ้นอยู่กับคะแนนหรือ damage ที่คุณทำได้ อย่างที่สาม ที่คุณจะต้องเตรียมนะหากว่าคุณ จะใช้ขุนพลเย่าให้ครบจริงๆมันยังขาดในส่วนของ skill จิต skill จิตจะมาในรูปแบบของปาโต้รูเล็ต คุณจำไว้เลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมคือคุณจะต้องเตรียมอะไรเตรียมเหรียญทองปาโต้รูเล็ตไว้เนี่ยผมก็เริ่มเก็บสะสมแล้ว คุณเก็บให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะ เพื่อเอามาแลกในกิจกรรมเนี้ย ปาโต้รูเล็ตเวลามันมามันจะมีแบบเนี้ยมาทุกรอบและถ้าอ้างอิงจากไต้หวัน มันจะให้แลกจิตโดยเฉพาะ จะเป็นแบบนี้เกือบทุกกิจกรรมเลย ถ้าเป็นกิจกรรมปาโต้รูเล็ต หนึ่ง ดองทองดองตำลึงสองดองตั๋วสุ่มอาวุธ สาม ดองเหรียญทองปาโต้รูเล็ต เนี่ยเก็บไว้เลย ทีนี้ก็จะมีการตั้งคำถามขึ้นมาอีกว่า เฮ้ยแล้วฉันจะเก็บทั้งสามอย่างเนี้ยพร้อมกันเลยเนี่ยมันก็ดูจะยุ่งยากไหม เอาเอาทีละอย่างก่อนวันนี้คุณอยากได้ม้วนคุณอยากได้อาวุธ หรือคุณอยากได้จิตก่อน ถ้าคุณอยากได้ม้วนคุณก็เก็บตำลึงทองอย่าเพิ่งเอาทองเนี่ยไปทำอะไรทั้งนั้นเก็บให้มันได้ แต่ถ้าคุณอยากได้อาวุธมาใช้ก่อนแบบเนี้ย คุณก็เก็บไปเรื่อยๆยังไม่ต้องสุ่มหาอะไรทั้งนั้นนะ นะเก็บไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณอยากได้จิตคุณก็เอาทองไปซื้อเหรียญปาโต้รูเล็ตมาเก็บไว้แค่นั้นเอง อนาคตอาจจะมีแบบ ในปาโต้รูเล็ต เป็นใบเลือกขุนพลเย่าไหมอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีไหมแต่คิดว่ามันน่าจะมีแหละหลังๆแต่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  อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ทุนทรัพย์น้อยจริงๆผมจะพาไปดู เซิร์ฟไต้หวัน เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยหากว่าคุณ ไม่มีในสามสิ่งเมื่อกี้ จะทำอย่างไร ถ้าอ้างอิงจากที่นี่นะ เขาจะมีไอเทมหนึ่งชิ้นปรากฏขึ้นมา ไอเทมชิ้นนี้เรียกว่าป้ายลอตเตอรี่ ผมลองเอาไปแปลใน Translate มันแปลแบบนั้น และมันสามารถเอามาแลก ใบ เลือก ไม่ใช่ใบเลือกสิใบสุ่ม คือคุณต้องสุ่มให้ได้อะ แต่ทีนี้การจะสุ่มให้ได้ใบแรกเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพวกขุนเย่าโดยเฉพาะเลย เนี่ยเย่าลิโป้ เย่าขงเบ้ง เตียวเซียนชุดนักเรียน เย่าตั๋งโต๊ะ แล้วก็เย่ากวนอู เห็นไหม เนี่ย แล้ววัตถุดิบที่ใช้คู่กับป้ายลอตเตอรี่ตัวเนี้ย ก็คือบัตรสุ่มขุนพล หลังจากนี้ คุณต้องเก็บไว้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะสุ่มหาขุนพลตัวไหนนะคุณเก็บไว้เลย รอเอามาประกบคู่กับป้ายเนี้ย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ขุนพลเย่ามาใช้เหมือนกันไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไป ทีนี้ก็จะมีการตั้งคำถามขึ้นมาอีกว่าแล้วไอ้ป้ายตัวเนี้ยมันหาจากไหนผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณเห็นสิ่งเนี้ยคุณจะยิ้มมากๆ เพราะมันสามารถเข้าถึงได้ทุกคน มันคือการอยู่ในเกมเนี่ยออนไลน์ในเกมแค่เท่าไหร่หกสิบนาทีคุณได้หนึ่งป้าย ต่อวัน ยังไม่พอ ยังมีอีก ถ้าเลยไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีคุณได้อีกสองป้าย รวมเบ็ดเสร็จ หนึ่งวันได้สามป้าย เป็นไงเริ่มยิ้มออกหรือยัง หลังๆมันจะมันจะเป็นแบบนี้มาให้คุณแลก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ว่าคุณจะไม่มีขุนเย่าใช้เหมือนคนอื่น ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องเก็บก็คือ อันเนี้ยมันได้ม้วนใช่ไหม คุณไปเล็งบัตรสุ่มอาวุธไว้เลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้ป้ายตัวเนี้ยมันเข้ามาแต่ผมคิดว่าน่าจะอีกนานพอสมควรน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆอีกหลายๆเดือนเลย ถึงจะมีสิ่งนี้เข้ามาให้พวกคุณแลกเพราะกว่าสิ่งนี้จะเข้ามามันก็เป็นแบบพวก เย่าลิโป้เย่าตังโตอะไรเนี่ยเข้ามาได้ประมาณนึงแล้ว แล้วก็มีเตียวเซียนชุดนักเรียน แต่ถ้าคุณรอไหวก็ต้องรอนะถ้าคุณรอไม่ไหวก็ต้องไปตามแพทเทิร์นเมื่อกี้หนึ่ง สอง สาม ก็คือ ตำลึง ตั๋วสุ่มอาวุธ แล้วก็ อะไรนะปาโต้รูเล็ต แน่มันก็จะเป็นไปตาม step นี้ แต่ถ้าคุณรอไหวคุณก็เก็บไว้เลยเนี่ยสามสิ่งเนี้ย แล้วก็ล็อกอยู่ในเกมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีได้วันละสามป้าย มันใช้แค่หนึ่งป้ายแค่นั้นนะแล้วก็ตั๋วอีกเนี่ยอย่างพวกนี้อย่างละยี่สิบใบ ก็ได้มาสุ่มละ เห็นไหม มีกระทั่งสุ่มเป็นอาวุธด้วย เห็นไหม เนี่ย อันแรกเป็นม้วนสุ่มขุน อันที่สองเป็นม้วนสุ่มอาวุธ แต่ว่ามันก็เป็นสุ่มในสุ่ม โอกาสที่คุณจะได้ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน แต่ก็ยังว่าแหละ ไอ้ป้ายตัวที่เอามาแลกอ่ะ มันเป็นของฟรีไง ที่แค่คุณย่างกรายเข้ามาในเกมแล้วยืนอยู่เฉยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็ได้แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บายบาย